สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการสอนการทำการ์ตูนแฟนซีนะครับโดยวันนี้ครูจะสอนอยู่ประมาณ4ชนิดนะครับก็คืออย่างแรกจะเป็นหมูนะครับหมูตัวนี้1แผ่นจะมีทั้งหมด16ช่องนะครับนี้เรียกว่าเป็นพิมพ์ซิลิโคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นพิมพ์เป็ดนะครับพิมพ์เป็ดตัวนี้สามารถเอามาประกบได้ก็เป็น16ช่องเหมือนกันแล้วก็ต่อไปเป็นพิมพ์ไดโนเสาร์ครับตัวนี้เลยพิมพ์ไดโนเสาร์นะครับมีทั้งหมด15ช่อง แล้วก็สุดท้ายจะเป็นพิมพ์กระต่ายครับ ซึ่งทั้งหมดเนี้ยจะเป็นพิมพ์ขนาด3เซนนะครับซึ่งครูก็จะมาเทหยอดก่อนแล้วก็ต่อไปพอเซตตัวเสร็จปุ๊บก็จะมาใส่ถ้วยเพื่อผสานเป็นวุ้นพอดีคำครับผม เดี๋ยวมีวิธีการทำอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมได้เลยครับครับเดี๋ยวครูจะเริ่มต้นในการหยอดหมูก่อนนะครับซึ่งหมูเนี่ยวิธีการหยอดก็ไม่มีอะไรมากครับแค่อันดับหนึ่งนะครับเราก็จะหยอดที่ตานะครับจมูกแล้วก็หูนะครับเป็นอันอย่างแรกซึ่งสีเนี่ยก็แล้วแต่ว่าจะชอบสีอะไรแต่ทางร้านครูนะครับจะเอาเป็นสีชมพูทั้งหมดเลยจมูก ปากแล้วก็หูเป็นสีชมพูพอเขาเซตตัวเสร็จปุ๊บเราก็จะหยอดสีขาวทับนะครับหรือไม่ก็เป็นสีชมพูอ่อนๆก็ได้ครับเดี๋ยวเรามาลองดูวิธีการทำครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการหยอดหมูก่อนนะครับซึ่งวิธีการหยอดหมูนะครับเราก็จะหยอดที่หู ตาแล้วก็จมูกนะครับซึ่งทางร้านของครัวจะใช้เป็นสีชมพูเข้มนะครับแล้วส่วนหน้าหมูเนี่ยเราสามารถเลือกเป็นสีขาวหรือสีชมพูอ่อนๆก็ได้ครับให้เขาตัดกับจมูกที่เราหยอดไปตั้งแต่เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเลยครับอันดับแรกนะครับเราก็จะกรองเนื้อมะพร้าวออกแล้วก็จะเอาสีผสมกับ วุ้นกะทิของเรานะครับอันนี้จะเป็นสีชมพูเข้มนะครับวิธีการก็จะเริ่มหยอดนะครับวิธีการดึงหลอดก็บีบก่อนนะครับแล้วก็ ดึงวุ้นขึ้นมาแล้วก็หยอดตาม รูที่เขาให้อันนี้หู อันนี้จมูกนะครับแล้วก็ตา วิธีการหยอดตานะครับก็กดไปที่ตาเขาเลยนะครับ จิ้มลงไปเลย ครับเมื่อเราหยอด หูตาจมูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องรอเขาเซตตัวก่อนนะครับ เมื่อ เขาเซตตัวดีแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาหยอดส่วนของหน้าหมูกันนะครับโดยเราจะหยอดทับไปเลยซึ่งสีก็แล้วแต่ที่เราชอบเลยแต่วันนี้ครูจะเอาสีขาวล้วนนะครับเททับนะครับแต่มาดูกันนะครับ ก็จะเป็นวุ้นกะทินะครับที่เรากรองเนื้อออกแล้วที่เราไม่เอาเนื้อเพราะว่าเดี๋ยวหน้าจะลายนะครับก็หยอดไปให้เต็มเลย ครับเมื่อเราหยอดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องรอเขาเซตตัวครับซึ่งระยะเวลาอาจจะประมาณ 10-15 นาทีหรือแล้วแต่อุณหภูมิขณะที่เราทำเลยครับครับระหว่างที่เรารอวุ้นหมูนะครับต่อไปเราจะมาหยอดวุ้นกระต่ายกันนะครับซึ่งตัวนี้วิธีการนะครับก็ของเราจะหยอดที่หูนะครับหูเป็นสีชมพูนะครับวันนี้ครูจะสอนหยอดเป็นสีชมพูก่อนแล้วก็หน้าก็เป็นสีขาวเหมือนกันครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเลยครับ เมื่อเราผสมสีเสร็จแล้วนะครับเราจะเริ่มการหยอดนะครับ ก็วิธีการหยอดก็บีบเหมือนเดิมครับ แล้วก็หยอดที่บริเวณหูนะครับ เมื่อเราหยอดหูเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องรอให้ส่วนหูเนี่ยเซตตัวซึ่งตรงส่วนหูนี่น่าจะใช้เวลาเซตตัวไม่เกิน3นาทีนะครับเมื่อเซตตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการหยอดหน้าของกระต่ายต่อไปซึ่งวันนี้ครูจะใช้สีขาวหยอดเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าใครชอบสีสันก็สามารถผสมสีได้เลยนะครับ เรามาดูกันครับว่าหยอดยังไงครับผม ครับเมื่อหูกระต่ายเซตตัวแล้วนะครับเราก็จะทำการหยอดโดยใช้กะทิที่กรองเนื้อออกแล้วนะครับเอาเนื้อมะพร้าวออกก็หยอดไปได้เลย นะครับหยอดให้เต็มส่วน ของพิมพ์เลย ครับเมื่อเราหยอดเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ต้องรอให้วุ้น ที่เราหยอดไปเซตตัวดีก็ใช้ระยะเวลาประมาณ 10-15 นาทีเช่นกัน นะครับเดี๋ยวเรารอเขาให้เซตตัวดีแป๊บหนึ่งครับ ครับระหว่างรอนี้เราก็จะมาหยอดไดโนเสาร์กันต่อนะครับซึ่ง พิมพ์ไดโนเสาร์เนี่ยวิธีการหยอดก็แล้วแต่เราเองครับว่าจินตนาการของแต่ละคนนะครับแต่วันนี้ครูจะสอนหยอดก็คือในส่วนของหูกับขานะครับกับส่วนที่เป็นรอยหยัก ข้างหลังด้านไดโนเสาร์นะครับเดี๋ยวมาดูกันวิธีการทำนะครับ สำหรับวิธีการหยอดนะครับเราก็จะกรองเนื้อกะทิออกแล้วมาผสมสีนะครับซึ่งวันนี้ครูจะใช้สีชมพูเข้มกับสีชมพูอ่อนนะครับสีชมพูเข้มจะทำในส่วนของหูและขานะครับแบบนี้ เพื่อให้ลายเขาตัดกัน แล้วก็ตัวนี้ ส่วนอีกตัวครูจะใช้เป็นสีฟ้านะครับ อันนี้เอาผสมสีฟ้าเหมือนกันสีฟ้าจะเข้มนิดนึงครับ โอเคครับระหว่างนี้เมื่อเราหยอดลวดลายเสร็จแล้วเราก็จะรอให้เขาเซตตัวแป๊บนึงครับ ครับเมื่อ ตอนนี้เขาเซตตัวดีแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะมาหยอดเพื่อทำตัวกันนะครับซึ่งสีที่ทำตัวเราอาจจะทำสีอ่อนๆนิดนึงเพื่อให้สีเขาตัดกันที่เราหยอดตั้งแต่ครั้งแรกครับเดี๋ยวมาชมกันเลยครับ ครับวิธีการทำนะครับเราก็ เอากรองกะทิเอามาผสมสีนะครับสีอ่อนๆนะครับจะเห็นได้ว่าสีจะตัดกับสีหูที่เราเทแล้วก็หยอดไป จนเต็มนะครับ จากนั้นก็เป็นสีฟ้านะครับ เมื่อเราหยอดวุ้น เสร็จเรียบร้อยก็รอเขาเซตตัวนะครับซึ่งระยะเวลาก็ประมาณ 10-15 นาทีก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่ขณะที่เราทำด้วยครับ ครับต่อไปนะครับเราจะมาหยอดวุ้นเป็ดกันนะครับอันนี้เป็นเป็ดขนาด3 เซนนะครับซึ่งวิธีการหยอดก็จะมีอยู่2ขั้นตอนก็คืออันดับแรกก็คือหยอดที่ปีกก่อนนะครับเป็นสีส้ม ขั้นตอนที่2จะหยอดที่ตัวเป็ดเป็นสีเหลืองครับแล้วก็รอให้เขาเซตตัวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการหยอดเป็นอย่างไรครับผม สำหรับการหยอดวุ้นเป็ดนะครับก็จะเริ่มต้นที่ผสมสีส้มก่อน ครับเรามาหยอดวุ้นเป็ดกันนะครับก็เริ่มต้นก็คือเราต้องเอาสีส้มผสมกับวุ้นกะทิก่อนนะครับให้สีเข้มประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้ตัวหลอดหยดเหมือนเดิมนะครับบีบขึ้นมาแล้วก็ หยอดไปบริเวณปีกของเป็ดนะครับ หยอดให้ครบทุกตัวเลย ระหว่างนี้เราก็จะรอให้เขาเซตตัวแป๊บนึงครับซึ่งวุ้นน้อยจะเซตตัวเร็วนะครับอันนี้เริ่มเซตตัวแล้ว เดี๋ยวเราจะมาหยอดตัวกันเลยนะครับซึ่งตัวเป็ดก็จะเป็นสี เหลืองนะครับ อันนี้เสร็จแล้ว ก็หยอดทับไปได้เลยครับ หยอดให้เต็มตัวนะครับ ครับเมื่อเราหยอดเสร็จแล้วนะครับเราก็จะรอให้เป็ดเซตตัวประมาณ 5-10 นาทีเช่นกันครับขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่เราขณะทำด้วยนะครับระหว่างนี้เรามารอซึ่งระหว่างรอเนี่ยเราก็จะมาเทฐานของวุ้นการ์ตูนทั้งหมดที่เราทำไว้นะครับ ซึ่งโดยจะใช้ถ้วยขนาด3เซนตัวนี้นะครับเหมือนเดิมนะครับเราจะมาหยอดฐานกันเดี๋ยวมาดูวิธีการหยอดฐานกันได้เลยนะครับ ครับสำหรับการหยอดฐานนะครับสำหรับวุ้นการ์ตูนนะครับเราจะใช้วุ้นกะทิที่มีเนื้อด้วยนะครับซึ่งจะสามารถกินเนื้อได้นะครับตัวนี้แล้วก็หยอดนะครับวิธีการหยอดเราจะหยอดเกือบเต็มถ้วยนะครับประมาณ3/4ของถ้วย นะครับวุ้นกะทิเป็นวุ้นการ์ตูนนะครับ หยอดจนครบทุกถ้วยเลยครับ ระหว่างนี้นะครับเราก็จะรอให้วุ้นส่วนที่เป็นฐานนะครับรอให้เขาเซตตัวก่อนเมื่อเขาเซตตัวเสร็จ เราก็จะนำวุ้นการ์ตูนที่เราทำแต่ทีแรกครับมาประสานเพื่อเชื่อมให้ติดกันครับครับเมื่อถ้วยวุ้นที่เราหยอดไว้เซตตัวนะครับแล้วก็ตัวการ์ตูนที่เราหยอดไว้เซตตัวดีแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการประสานกันนะครับซึ่งวิธีการประสานเราก็จะใช้วุ้นกะทิที่กรองเนื้อออกแล้วหรือใครจะเอาเนื้อกะทิก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนแต่ถ้าเป็นมือใหม่ขอให้เอากรองเนื้อออกดีกว่าครับเพราะจะง่ายต่อการวางนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการประสานวุ้นการ์ตูนกันเลยครับ ครับต่อไปจะเริ่มหยอดวุ้นไดโนเสาร์นะครับจะเริ่มตั้งแต่การหยอดวุ้นกะทิวางที่ใส่ถ้วยก่อนครับ เราจะหยอดทีละ2ถ้วยก็ได้ครับเพื่อความรวดเร็วมากยิ่งขึ้น จากนั้นเราก็จะมาแกะพิมพ์กันทีละตัวแล้วก็วางไปในถ้วยนะครับ โอเค วางครับ ต่อไปก็จะเป็นวุ้นกระต่ายครับ จากนั้นก็จะเป็นวุ้นเป็ดครับ โอเค ครับเมื่อเราประสานเสร็จนะครับระหว่างนี้เราก็จะรอให้วุ้นที่เราประสานเนี่ยเซตตัวให้ดีนะครับเมื่อโดยอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณสัก 5-10 นาทีหลังจากนั้นเมื่อเขาเซตตัวดีแล้วเราก็สามารถนำไปใส่กล่องหรือใส่แพ็กเกจอะไรก็ได้ครับแล้วแช่ตู้เย็นไว้ เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการทำวุ้น การ์ตูนแฟนซีครับสวัสดีครับ